ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มวยถูกคู่ของจริง ตอบกลับหลังถูกฝ่ายหญิงว่าสกปรก เจ้าบ่าวสวนกลับหลังถูกฝ่ายหญิงว่าสกปรก มวยถูกคู่ของจริง จากกรณีดราม่าวิวาห์ล่ม ระหว่างนางสาวธารารัตน์ อายุ สามสิบสาม ปี เปิดเผยว่าถูกนายปิยราช อายุ สามสิบหก ปี ว่าที่เจ้าบ่าว ไม่ได้นำเงินสินสอดจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปมอบให้ในวันแต่งงาน จนปรากฏภาพที่ฝ่ายหญิงต้องเข้าพิธีแค่คนเดียว ซึ่งทางฝ่ายหญิงประกาศตัดความสัมพันธ์ พร้อมจะดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายกว่า ห้าแสน บาทกับฝ่ายชายนั้น นางสาวธารารัตน์เปิดเผยว่าตนเองกล้าเปิดเผยเรื่องดังกล่าว เพราะเนื่องจากครั้งแรกที่ไปห้องพักของว่าที่เจ้าบ่าว ครั้งนั้นตั้งใจจะไปนอนค้างคืนด้วย หลังจากที่คบหาและมั่นหมายกันไป แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงสภาพความเป็นอยู่ ตนเองก็คาดไม่ถึง เพราะเนื่องจากผ้าปูที่นอนจากลักษณะสีขาวลายการ์ตูน กลายเป็นมีเชื้อราสีดำ และเทาดวงดวงด่างๆ บางจุดบางอย่างถึงขั้นลักษณะเห็ดงอก แต่ตนเองก็ได้มีการบันทึกคลิปและภาพถ่ายเอาไว้ เพื่อจะให้ดูสภาพความเป็นอยู่ แม้ว่าตนเองจะบ่นไป แต่ก็มีการทำความสะอาดให้ภายหลังจากที่มีการจบคลิป ตนเองก็ไม่คิดว่าอดีตว่าที่เจ้าบ่าวจะไม่ดูแลความสะอาดเลย ตอนนั้นก็ยังคิดในทางดีว่าเจ้าตัวอาจจะทำงานหนัก เลยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะทำให้ โดยไปถึงช่วงเช้าทำความสะอาดทั้งห้อง ก็หมดไปทั้งวัน กว่าจะได้นอนพักผ่อนก็ตกถึงเย็น ด้านนายปิยราช อธิจร อายุ สามสิบห้า ปี อดีตว่าที่เจ้าบ่าวกล่าวว่า กรณีที่อดีตเจ้าสาวพูดถึงตนว่าสกปรกนั้น เป็นการพูดประจานกันเกินไป ตนไม่ได้เป็นขนาดนั้น ตนทำมาหากิน ไม่ได้นั่งกินนอนกินเฉยๆ โดยตัวเองทำงานเป็นช่างเคาะพ่นสี อาจจะเลอะเทอะบ้าง แต่ไม่ได้สกปรกขนาดนั้น ตนก็แล้วแต่สังคมจะมอง แต่คิดว่าการพูดแบบนี้ไม่มีจิตสำนึก ส่วนกรณีที่ฝ่ายหญิงจะฟ้อง ก็แล้วแต่อีกฝ่าย แต่ตนไม่จ่ายเงินแน่นอน เพราะตนรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร บางอย่างก็พูดออกไปไม่ได้ แต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้แต่งเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากให้สังคมมองในมุมของตัวเองบ้าง ตนไม่ได้เทงานแต่ง แต่ข้อตกลงไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก เพราะตอนแรกตกลงกันว่าสินสอด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทอง สอง บาท แต่หากไม่พอก็ให้มาคุย โดยผู้ใหญ่จะได้ช่วยกัน เมื่อถึงวันงานตนมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่แม่ไปหามาได้อีก หนึ่งแสน จึงรวมเป็น หน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยังขาดอีกเล็กน้อย จึงให้พ่อไปคุย แต่ฝ่ายเจ้าบ่าวกลับบอกว่า ถ้าไม่มี สองแสน บาท กับทองสองบาท ไม่ต้องมา ซึ่งตนเองไม่ได้ไปคุยเองโดยตรง แต่เชื่อในสิ่งที่พ่อพูด เพราะพ่อเป็นคนซื่อ จึงไม่ได้ยกขันหมากไป ทั้งนี้ตนไม่มีทางกลับไปคบกับอดีตเจ้าสาวได้อีกแล้ว และรู้สึกเข็ดกับการแต่งงาน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ